พยากรณ์อากาศล่วงหน้า 1-6 มีนาคม 2565 ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้ Tida Channel ด้วยจ้าไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยในช่วงวันที่ 1-6 มีนาคม 2565 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนจะมีกำลังอ่อนลงทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีฝนเล็กน้อยบางแห่งบางพื้นที่ส่วนลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนลงทำให้ภาคใต้มีฝนลดลงคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาไว้ด้วยสำหรับสถานการณ์ฝุ่นละอองและหมอกควันในระยะนี้ฝุ่นละอองและหมอกควันบริเวณประเทศไทยและกรุงเทพมหานครรวมทั้งปริมณฑลมีการสะสมเพิ่มขึ้นเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนค่ะสถานการณ์แผ่นดินไหวในไทยและเพื่อนบ้านในช่วง 27-28 กุมภาพันธ์ 65 ตรวจพบเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด 1.5 ริกเตอร์ มีศูนย์กลางอยู่ที่ตำบลแม่เงิน อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย และขนาด 1.3 ริกเตอร์ มีศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศเมียนมา ซึ่งแผ่นดินไหวมีขนาดค่อนข้างเล็ก ไม่มีผลกระทบแต่อย่างใดนะคะสรุปอีกหนึ่งทีนะคะต้นเดือนมีนาคมนี้อากาศจะร้อนขึ้นอุณหภูมิจะสูงขึ้นเฉลี่ยแล้วประมาณ 1-3 องศาเซลเซียสฝนทางภาคใต้ลดลงค่ะก็แจ้งข่าวพี่ๆน้องๆให้รับทราบรักษาสุขภาพทุกท่านเนื่องจากสภาพอากาศค่อนข้างเปลี่ยนแปลงเป็นช่วงเปลี่ยนฤดูกาลนะคะเอาละค่ะคลิปนี้กี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย